มังกรจักรพรรดิเหล็กไหล Gargurex ครับ การ์ดใบนี้มี text ก็คือคอน vanguard ครับ ใน turn ของเราครับ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบที่เป็นเผ่าไดโนดราก้อนจะได้รับ power ปัด ห้าพัน ครับ แล้วก็มี text act vanguard once per turn ครับทำการทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบครับ และเลือกไดโนดราก้อนสองใบที่ชื่อต่างกันใน drop zone ของเราครับ call ลงช่อง rear guard circle ครับ ถ้าเกิดสมมติการ์ดที่เราทิ้งเป็นค่า cost นะครับเป็นเผ่าไดโนดราก้อนครับเลือก retire rear guard ของอีกฝ่ายหนึ่งใบครับแล้วก็ text auto vanguard once per turn ครับเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีครับ ซี บี หนึ่ง ครับ ใน battle นี้ครับ ถ้าเรามี rear guard ที่เป็นเผ่าไดโนดราก้อนที่ชื่อต่างกัน สอง ใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวกหมื่นครับ และถ้าเรามี สาม ใบหรือมากกว่าที่ชื่อต่างกันครับ unit นี้ drive บวกหนึ่งครับ ถ้าเรามี ห้า ใบหรือมากกว่าที่ชื่อต่างกัน และเรา persona ride ใน turn นี้ครับ unit นี้จะได้รับ critical บวกหนึ่งครับ เรียกได้ว่าเป็นหน้า van ไดโนดราก้อนใหม่ครับ ที่ถึงแม้ text van นะครับจะเป็น text สาม wave ก็ตามครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับ retire rear guard ก็ได้ ชุบไดโนดราก้อนได้ แถมยังมี text ในการตีสาม drive แล้วก็ตีสอง cri ตอน turn persona อีก ถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับ